ตอนนี้ประมาณยี่สิบเก้าวันแล้วนะคะก็ต้นยังเป็นต้นน้อยอยู่เลย <laughs> ไม่โตเลยค่ะแล้วก็ว้าวุ่นเหมือนกัน แสงไปอีกแล้วนะคะ พี่นุ้ยสวัสดีน้องอ้อนะคะพี่กบก็สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตานะคะ คุณอิสระกำลังเข้ารับชมนะคะอ๋อพี่เจนสี่เก้านะคะโอ้โหสี่เก้านี่ได้ได้เพื่อนเยอะเลยนะคะ น้องหวานสวัสดีแม่ละเอียดค่ะ แม่วันไพวันสวัสดีคุณชายเฮิร์บนะคะ พี่ชายเฮิร์บสวัสดีครับคุณใจใจที่น่ารักครับนะคะพี่นุชบ้านนกสวัสดีพี่ชายเฮิร์บค่ะ พี่ น้องตันมีข่าวดีหรือยังคะยังไม่ได้ถามเลยค่ะพี่นุ้ยไม่ใช่พี่นุ้ยยังไม่ได้ถามเลยค่ะพี่นุชเพราะว่าวันนี้เขาพาหลานๆไปเที่ยวน้ำตกก็เลยไม่ได้ไม่ได้ทักไปค่ะสวัสดีพี่นุชค่ะคุณฟ้าทลายโจรก็สวัสดีพี่นุ้ยปิยะด้วยนะคะพี่นุ้ยปิยะก็ผ่านแล้วนะคะ คุณเจี๊ยบกนกวรรณสวัสดีแม่วันไพวันด้วยนะคะ พี่ต้นบอกว่าวันนี้ร้อนจริงๆนะคะร้อนจริงๆเออแม่เอียดสวัสดีลูกส้มสวัสดีแม่เอียดด้วยค่ะสวัสดีรอบบ้านเลยจ้านะคะ พี่กบสวัสดีน้องปูคนสวยค่ะพี่นุ้ยปิยะกำลังเข้ารับชมชมนะคะเมื่อกี้มารอบหนึ่ง แม่วันสวัสดีพี่หญิงใหญ่ค่ะพี่ละเอียดนะคะ สวัสดีทุกคนอ่าพี่พี่เจนหรือว่าสุขสันต์นะคะก็ ก็สี่เก้าเหมือนกันนะคะพี่หมูพี่กบนะคะพี่หมูพี่กบยายแตนพี่ตัน <laughs> พี่ชายเฮอบอกว่าน่ารักนะคะพี่พี่เขียนมาสั้นๆแต่น้องอ่านได้นะคะพี่หมิวสวัสดีน้องส้มสวัสดีพี่หมิวอะไรสวัสดีมาดามตุ๊กตาค่ะ พี่เจนสวัสดีน้องวันจันทร์นะคะ อ่านี่นั่นค่ะคุณครูใจใจสวัสดีค่ะพี่นุชบ้านนกนะคะพี่กบสวัสดีคุณวิทย์ค่ะ ยายนีสวัสดีพี่ชายเฮิบชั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 ยเฮิบพี่นุชบ้านนกสวัสดีน้องหมูหมูค่ะ พี่กบสวัสดีค่ะคุณฟ้าทลายโจรนะคะ แม่พัชรินสวัสดีคุณฟ้าทลายโจรค่ะไม่ค่อยมีเวลาช่วงกลางวันนะคะเพราะว่าเราทำงานเนาะก็เลยก็เลย ปล่อยตามปล่อยตามธรรมชาติของเขาไปก่อนค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ห้องของส้มนะคะสาวโรงงานปลูกผักค่ะ ช่วงนี้ผักนะคะเป็นหน้าร้อนเนาะผักก็เลยจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่สู้ๆไปด้วยกันนะคะทุกคนน้องปุ๊อัมภัยก็สวัสดีพี่สุขสันต์ด้วยนะคะน้องปุ๊อัมภัยก็ผ่านแล้วนะคะคุณฟ้าทลายโจรนะคะพี่นุชบ้านนกก็สวัสดีมาดาม ผ่านไปผ่านมาแวะมาทักทายกันได้เลยนะคะยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้ก็ทลายโจรนะคะพี่ตุ๊กตาโชติดาสวัสดีค่ะพี่ชายสุดหล่อชายเฮิร์บนะคะพี่วิทย์กำลังเข้ารับชมเนี่ยส้มส้มสังเกตเนี่ยจะเป็น ช่วงนี้สมุทรสาครก็คืออากาศร้อนมากเลยเนาะผักก็คือที่ลงขึ้นช่าย ที่ลงขึ้นฉ่ายไว้ที่หน้าบ้านก็ ส้มอยู่สมุทรสาครค่ะ น้องปูสวัสดีพี่หมูค่ะพี่ตุ๊กตาสวัสดีพี่ลินค่ะพี่นุ้ยสวัสดีพี่วัน พี่วันไพวันหรือเปล่าคะ น้องส้มสวัสดีเยนีค่ะพี่ตุ๊กตาสวัสดีน้องกบนะคะพี่หมูหมูสวัสดีเยนีค่ะ พี่วันจันทร์สวัสดีเพื่อนนีค่ะ มีลมนะคะลมพัดเย็นๆนะคะ วันนี้ก็คือต้องกินน้ำเยอะๆนะคะ เวลาอากาศร้อนเราก็ต้องกินน้ำเยอะๆเนาะเพื่อนๆสักครึ่งชั่วโมงนะคะ น้องหวานอยู่ไหนเนาะลืมแล้วน้องหวานอยู่ขอนแก่น ใช่ไหมขอนแก่นเป็นยังไงบ้างจ้าน้องหวานโจรด้วยนะคะมีหลายคนที่ผ่านแล้วนะคะในห้องนี้นะคะคุณฟ้าทลายโจรจับไม้จับมือได้เลยนะคะ นะคะพี่อ้อพี่นุ้ยปิยะก็ผ่านแล้วค่ะพี่นุ้ยปิยะก็สวัสดียายนีสวัสดีพี่นุชบ้านนกนะคะ น้องปูสวัสดีคุณฟ้าทลายโจรค่ะ พี่ตุ๊กตาสวัสดีคุณฟ้าทลายโจรนะคะ นะคะจะเย็นสบายมากเลยนะคะ ถ้ามีลมนะถ้าไม่มีลมก็คือร้อนอบอ้าวเหมือนกันค่ะถ้าวันไหนมีลมเนี่ยคือแบบว่าเย็นสบายมากนะคะ ร้อนเนี้ยเป็นร้อนแรกเลยค่ะที่เราปลูกผักนะคะ เราเพิ่งปลูกผักแล้วก็เจอหน้าร้อนเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มนั่นค่ะคุณครูใจใจสวัสดีค่ะพี่นุชบ้านนกนะคะพี่กบสวัสดีคุณวิทย์ค่ะ ยายนีสวัสดีพี่ชัยเฮิบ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  พี่ตุ๊กตาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่เจนพี่เจนสวัสดีน้องตุ๊กตาพี่เอาพี่ตุ๊กตาห้าสิบค่ะพี่เจนพี่หมูหมูสวัสดียายลินค่ะยายนีสวัสดีปลูกครั้งแรกเมื่อช่วงอ่าช่วงประมาณปลายปลายธันวานะคะที่ได้เก็บครั้งแรกปลายปลายธันวาช่วงนั้นอากาศจะค่อนข้างเย็นนะคะไม่ร้อนขนาดนี้ได้เลยค่ะ คุณครูใจใจสวัสดีค่ะน้องส้มคนสวยนะคะสวัสดีคุณครูใจใจคนสวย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 นะคะ นะคะ แม่พัชรินบอกว่าร้อนเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือสุดๆจ้า สามล้านดวงตาสวยๆเลยค่ะพี่เจนสุขสันต์สวัสดีค่ะน้องปูอัมภัยนะคะช่วงนี้ไม่ค่อยมีผักนะคะผักไม่ค่อยโตก็เลยไม่ได้พาไปที่สวนผักเลยนะคะพี่น้องปูสวัสดีน้องหวานค่ะ คุณฟ้าทลายโจรกำลังเข้ารับชมนะคะ เข้ามาทักทายเพื่อน น้องปูสวัสดีพี่หมูค่ะพี่ตุ๊กตาสวัสดีพี่ลินค่ะพี่นุ้ยสวัสดีพี่วัน พี่วันไพวันหรือเปล่าคะ พี่น้องปูสวัสดีน้องหวานค่ะ คุณฟ้าทลายโจรกำลังเข้ารับชมนะคะ เข้ามาทักทายเพื่อนก่อนนะคะจะเย็นสบายมากเลยนะคะ ถ้ามีลมนะถ้าไม่มีลมก็คือร้อนอบอ้าวเหมือนกันค่ะถ้าวันไหนมีลมเนี่ยคือแบบว่าเย็นสบายมากนะคะ ต้นน้อยมากเลยอะค่ะ ต้นน้อยมากปกติแค่ประมาณยี่สิบวันเนี่ยคือต้น จะได้ต้นประมาณนี้เลยนะคะ แม่วันไพวันสวัสดีคุณชายเฮิร์บนะคะ พี่ชายเฮิร์บสวัสดีครับคุณใจใจที่น่ารักครับนะคะพี่นุชบ้านนงสวัสดีพี่ชายเฮิร์บค่ะ พี่ขวัญทุกคนค่ะเจอเจอกันในเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ สวัสดีวันหยุดด้วยค่ะวันนี้ก็วันหยุดเนาะหมดไปอีกวันแล้วนะคะวันหยุด สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทั้งแปดล้านดวงตาสวยๆเลยค่ะ วันนี้ก็ปลูกผักเนาะเราก็เลยยังไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้างเราก็ศึกษาจากจากคนอื่นๆเอานะคะพี่กบก็สวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะพี่วันจันทร์ <laughs> พี่ชายเฮอบอกว่าน่ารักนะคะพี่พี่เขียนมาสั้นๆแต่น้องอ่านได้นะคะพี่หมิวสวัสดีน้องส้มสวัสดีพี่หมิวอะไรพี่ตุ๊กตาสวัสดีค่ะพี่วันคนสวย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 นะคะแม่พัชรินสวัสดีค่ะชายเฮิร์บ ผ่านแล้วปูอัมภัยก็ผ่านแล้วแม่ไพวันก็ผ่านแล้วนะคะพี่หมูหมูติดข้อสองอยู่พี่ตุ๊กตาโชติดาผ่านแล้วนะคะ จับไม้จับมือกันได้เลยนะคะไว้ด้วยค่ะพี่กบสวัสดีน้องส้มสวัสดีพี่กบค่ะยินดีต้อนรับพี่กบนะคะ อันนี้เป็นหน้าร้อนแรกนะคะหน้าร้อนแรกที่เราปลูกผักสลัดบักเพื่อนๆสักครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวพี่นุ้ยจะเปิดบ้านตอนสองทุ่มพี่นุ้ยขึ้นใช่ไหมสองเอ่อสองทุ่มพี่นุ้ยเปิดบ้านปกติใช่ไหมคะได้เลยค่ะ คุณครูใจใจสวัสดีค่ะน้องส้มคนสวยนะคะสวัสดีคุณครูใจใจคนสวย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 นะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะมาทักทายกันได้เลยนะคะยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้ก็ นะคะ คุณฟ้าทลายโจรสวัสดีคุณสุขสันต์ด้วยนะคะ พี่เจนค่ะเรียกพี่เจนก็ได้ค่ะ พี่กบก็คุณอิสระกำลังเข้ารับชมนะคะอ๋อพี่เจนสี่เก้านะคะโอ้โหสี่เก้านี่ได้ได้เพื่อนเยอะเลยนะคะ น้องหวานสวัสดีแม่ละเอียดค่ะน้องเติมนะให้นะคะเยนีน้องเติมให้ค่ะคุณแม่เพนรัตน์สวัสดีน้องส้มสวัสดีคุณแม่เพนรัตน์ด้วยนะคะยินดีต้อนรับคุณแม่เพนรัตน์ค่ะพี่วิทย์สวัสดีแม่วันไพ พี่นุชสวัสดีคุณตุ๊กตาค่ะ พี่พี่เจนสุขสันต์สวัสดีคุณฟ้าทลายโจรค่ะพี่ตุ๊กตาสวัสดีน้องวันค่ะพี่เจนสวัสดีค่ะตอบไม่ทันค่ะพี่กบก็สวัสดีเพื่อนแต่นนะคะ พี่วันว่าต้นเขาหักเลยนะคะ คุณสุขสันต์ถามว่าทานข้าวยังคะทุกๆคนนะคะ ส้ม น้องหวานอยู่ไหนเนาะลืมแล้วน้องหวานอยู่ขอนแก่น ใช่ไหมขอนแก่นเป็นยังไงบ้างจ้าน้องหวานทลายโจรนะคะพี่ตุ๊กตาโชติดาสวัสดีค่ะพี่ชายสุดหล่อชายเฮิร์บนะคะพี่วิทย์กำลังเข้ารับชมเนี่ยส้มส้มสังเกตเนี่ยจะเป็นพี่นันค่ะคุณครูใจใจสวัสดีค่ะพี่นุชบ้านนกนะคะพี่กบสวัสดีคุณวิทย์ค่ะ ยายนีสวัสดีพี่ชายเฮิร์บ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  น้องปูบอกว่าสวัสดีรอบห้องด้วยจ้าก็เพิ่งมาเปิดอีกครั้งเนี่ย ตอนประมาณหกโมงที่ป้าขึ้นนะคะ ก็พักคอมพิวเตอร์ไป สวัสดีพี่หมู